สวัสดีค่ะพบก,กับพินายแล้วนะคะพบก,กับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะวันนี้บรรยากาศดีๆทุกคนพาชมสวนค่ะพ่นาจะให้ดูเนาะต้นไม้ในไร่ใน,นสวนของพินาเนะได้น้ําฝนแล้วก็สวยค่ะนี่อย่างต้นเชอร์รี่ไทยต้นนี้นะพอได้น้ําฝนปุ๊บนะทุกคนจากการที่เขาไม่มีดอกมาโอ้โหนานมากแล้วนะก็เริ่มมีดอกสวยๆออกมาแล้ว คาดว่าจะต้องมีลูกให้เราได้ดูไวๆนี้แน่นอนค่ะประคบประหงอย่างดีเลยค่ะแต่ก่อนนี้เขาแบบว่าอยู่ใต้ต้นตะขบไงทุกคนเขาไม่ค่อยได้แดดเนาะวันนี้พ่นาก็ตัดต้นตะขบออกนะคะให้ต่ำลงนะ,ะเชอรี่ก็ได้แสงแดดด้วยนี่ออกดอกสวยงามเลยชอบชอบค่ะไอชอบกินไม่ใช่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าชอบความสวยของลูกของเขาะคะ่ะทุกคน เนี่ยดูสิดีใจจังออกดอกเยอะเป็นประวัติการนะทุกครั้งเราจะมีช่อสองช่อเท่านั้นเองนะช่วงนี้ก็ฝนก็ตกไม่มากนะแต่ว่าตกบ่อยๆเนาะพอไปปล่อยให้ต้นไม้ได้ชุ่มชื่นเนาะบ้านใครฝนตกบ้างช่วงนี้ยุงเยอะมากๆเลยดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคนแถวบ้านพี่นาเนาะเป็นไข้เลือดออกกันแบบว่าโอ้โห หลายหลังเหมือนกันนะพี่นาก็จุดควันไลย่ยุงตลอดเลยค่ะไล่ทั้งให้สัตว์เลี้ยงด้วยแล้วก็คนด้วยนะทุกคนเพราะว่าต้นไม้เยอะเนาะก็ตัดแต่งนะตัดแต่งโปูงไปเยอะแล้วค่ะแต่ก่อนนี้โอ้โหล่มคึ้มพราะหน้าฝนนี่ไม่ไหวค่ะต้องตัดหมอนที่พีินาทำสาวไวนะ้เนาะก็เริ่มที่จะมียอดออกมาเริ่มมี <c oughs> เริ่มมีดอกออกมาให้เห็นแล้วนะทุกคนจิบกาแฟไปด้วยพาชมสวนด้วยนะคะทุกคนหม่อนก็ปลูกหลายต้นพี่นาเรื่องของเรื่องเวลาตัดแต่งกิ่งเขาเนาะ <c oughs> ก็เอาไปปักช้ำที่อื่นนะ <c oughs> เพราะว่าเสียดายอันนี้ทุกคนดูต้นลำไย ลำไย,ยที่พี่นาซื้อเขากินแล้วก็เวียงมานะทุกคนเขามาขึ้นอยู่แต่ต้นขนุนนะทุกคนพีินาก็เลยไม่ขุดออกละให้เขาอาศัยกันเนอะดูทุกคนดูอืมเนี่ยเขาขึ้นอยู่ที่กกขนุนเลยพินาก็เลยปล่อยเขาก็ตัดแต่งขนุนให้แบบว่าต่ำลงนะแล้วก็ปล่อยลำไย,ยดูซิใครจะรอดลมพัดแบบโอ้โหเย็นดีค่ะทุกคน ส่วนมะละกอนะคะก็ขึ้นในสวนเต็มไปหมดนะอวบๆทั้งนั้นเลยบางต้นก็ให้ลูกน้อยๆแล้วไม่ต้องปลูกนะคะทุกคนขึ้นเองนี่มะขามเทศค่ะคืออะไรที่พินาซื้อมากินนะจำพวกผลไม้พินาก็จะนำมาเล็กเข้าไปเพาะเนาะส่วนใหญ่แล้วผลไม้ในสวนก็จะเป็น ที่เกิดจากมาเมล็ดของเขานะก็นานกว่าจะมีลูกนะแต่ว่ามันก็แข็งแรงนะนี่กล้วยไม้ออกดอกแล้วนะคะทุกคนสวยงามค่ะชมบรรยากาศในสวนไปด้วยดูต้นไม้ไปจิบกาแฟไปเนี่ยความสุขของพินานี่เห็นไหมตกแต่งสวนไปด้วยค่ะไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวนะนี่ก็เริ่มแล้ว บางต้นก็เริ่มที่จะมีลูกแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ถูกใจเท่าที่ควรเนาะเพราะว่าฝนเขาก็จะทิ้งช่วงนะลูกก็จะแกนๆหน่อยลดน้ําก็ไม่ได้ดีค่ะต้องต้องต้องเป็นน้ําฝนนะถึงจะถึงจะดีเนาะก็พอได้เก็บกินค่ะทุกคนเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดว่าฝนลงแบบว่าชุ่มฉ่ำเนะี่ยโอ้โหจะเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปในร้าเป็ดเนาะ เ็ดของพินาก็ช่วงนี้ไข่กันแบบรัวๆเลยค่ะทุกคนพินาก็ไม่ได้ให้เขาฟัก,กน,นะก็เก็บไข่เข้ามากินเยอะเกินไปนะก็เปืองเรานะทุกคนเนี่ยนี่ก็เดี๋ยวก็จะโตอีกแล้วเนาะเพราะว่าพินาไม่ได้เลี้ยงขายตัวเขาอะขายเฉพาะใครที่เอาไปเป็นพันเนาะพ่อแม่พันเนี่ยทุกคนเนี่ยลูกขนาดนี้เองเพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนฝนนะฝนมันตกไม่ชุ่มฉ่ำค่ะทุกคนตกน เนี่ยเห็นไหมแต่ว่ากําลังแต่ยอดสวยแหละทุกคนตัดแต่งที่พ่นาทําสาวไว้นะหมอนทั้งหมดเลยปลูกง่ายอันนี้กระปีบทุกคนคนรักต้นไม้รักสัตว์เลี้ยงก็จะทาคลิปประมาณนี้นะทุกคนใครชอบเหมือนพินาก็จะชมเพลินนะอันนี้ให้ดูต้นมะกรูดค่ะทุกคนมะกรูดต้นนี้เนาะแม่ปลูกไวนะ้นานนานแล้วค่ะทุกคน มีหลายต้นมากๆเลยพินาก็ขยายพันธุ์โดยการแบบว่าเอามาเล็ดเขาอีกแหละได้หลายต้นเหมือนกันพินาเป็นคนชอบนะมันสวยมันหอมนะมะกรูดเนี่ยจริงๆไม่ค่อยได้มาทําอาหารเท่าไหร่แล้วค่ะอันนี้คือต้นสาธรนะที่เอฟซีนำมาให้พินานะคะสองต้นเป็นต้นไม้ประจําจังหวัดอะไรเนาะดอกสวยมากๆเลยนะเนี่ยเนี่ยสองต้นไม่ ลอดรอดทั้งสองต้นนะคะดูดิขนาดย้ายหลายครั้งแล้วนะเนี่ยโอ้ยกำลังงามเลยทุกคนจ้าก็ขอขอบคุณนะคะพี่พี่น้องๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พินาบ้านสวนฟาร์มเนาะนี่หน่อไม้ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเนาะจ้าสวัสดีจ้า